สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ ซันมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ มาลงที่สถานีวัดมังกรนะครับ แล้วก็ออกมาฝั่งถนนแปลงนามนะ เขาจะบอกว่ามาแบบถนนแปลงนาม แล้วก็เดินข้ามถนนแปลงนามมา แล้วก็เดินมาได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซันก็แบบเดินเล่นกันมานิดนึงก็เลยเดี๋ยวถ่ายแบบบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ฝั่งด้านนี้ที่เราอยู่นะครับเนี่ย ถ้าข้ามถนนไปแล้วก็อยู่ตรงซอยด้านหน้านั่นคือตลาดสำเพ็งนะครับ ถ้าใครจะมาตลาดสำเพ็งกลางวันก็ให้มาตรงจุดนี้ได้เลยนี่ ตรงห้างทองเล่งหงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเนี่ยที่เขาจะมีป้ายโลตัสอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้คือเอ่อสามารถที่จะ มาเดินตลาดสำเพ็งกลางวันได้ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดกลางคืนน่ะที่แบบว่าเปิดประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนต้องไปซอยตรงนู้นนะเดินไปอีกนิดนึงซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันอยู่ แต่ว่าเราก็จะไปเดินเล่นที่เอ่อตรง ฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับไปเดินถนนเยาวราชก่อนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะเดี๋ยวเดินไปแล้วก็เดินย้อนกลับ ด้านนู้นก็มี ด้านนู้นก็จะมีของกินเยอะกว่าเนาะ แต่ว่าแบบเดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ก่อน อ่ะ นี่มีแบบว่าน้ำผลไม้ด้วยนะครับ ดูร้านค้าร้านอะไร เฮ้ยเราไปฝั่งทางนู้นไหม ข้ามไปนู่นข้ามไปนู่น ข้ามมาทางนี้ดีกว่าเพราะถ้าฝั่งด้านนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเราจะพามาดูตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดนึงนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายของ ร้านปอเปี๊ยะสด นี่ร้านปอเปี๊ยะสด ร้านหมูสะเต๊ะน้องมาวินนะฮะ เนี่ยเนี่ยคือตรงนี้ก็คือจะมีแบบว่าของขายสามารถที่จะมานั่งรับประทานอาหารตรงบริเวณด้านนี้ได้นะครับ นี่คือช่วงเวลาประมาณหกโมงเองนะ หกโมงเย็นคนก็เริ่มทยอยมากันแล้วโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเดินย้อนหลังกลับไปนะนูเดีย เนี่ยที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยคือมันจะเป็นเดินย้อนกลับไปหารถไฟฟ้านะถนนแปลงนามเพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมติเขาจะมาสำเพ็งเนี่ยก็คือเอ่อออกวัดมังกรแล้วก็เดินถนนแปลงนามเลี้ยวขวามานะครับเลี้ยวขวามาแล้วก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะมาเจอ มีร้านน้ำปั่น อุ้ยทุเรียนทุเรียน ทุเรียนเยอะเลย สี่ร้อยบาทสามร้อยบาท โอ้ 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 เสียง ทัวร์มาทัวร์มา นายเล็กก๋วยจั๊บ ด้านในก็จะมีของกินนี่คืออันนี้ก็คือซอยไปสำเพ็งได้นะครับ เดินไปข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวา ก็เป็นสำเพ็งเหมือนกัน สำเพ็งเขาปิดหรือยัง เออน่าจะปิดแล้วมั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ด โอ้ข้าวมันไก่ตอน ข้าวต้มโต้รุ่งอาหารตามสั่งนะครับ โอ้มาดูด้านนี้มาดูด้านนี้เนี่ย สุดยอด กุ้งมังกรหนึ่งพันเจ็ดร้อยโอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พันห้าสองพันแล้วแต่เนาะนี่พี่เขากำลังทำอยู่มีหอยมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวนะที่เขาจะมากิน อ่าไปเดี๋ยวเราเดินต่อ ไปด้านนู้นด้านหน้าก็มี นี่ฝั่งด้านนี้ก็มีเป็นร้านค้า โอ้กุ้งเผา โอ้ น่ากินมาก นักท่องเที่ยวเต็มเลย เดี๋ยวลองเดิน อุ้ยทุเรียน ทุเรียนก็มี โอ้ ทุเรียนทุเรียนโอ้น่ากินมาก เนี่ยข้างหน้านี่คือเป็นสำเพ็งแล้วนะ แต่ว่าน่าจะปิดแล้วเพราะว่ามันเป็นแบบเอ่อค่ำแล้วอ่ะมันก็ต้องรอกลางคืนนี้ทุเรียนห้าร้อยบาท โอ้เต็มเลยอ่ะทุกคนของกิน แมลงทอด แมงป่อง โอ้ หมู ทุเรียนทุเรียน อืมหอมมากสามร้อยแปดสิบบาท หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยตัวนี้คือสำเพ็งแต่ว่าเขาปิดไปแล้ว สำเพ็งกลางวันปิดแล้วเดี๋ยวเรารอกันอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนนะครับก็น่าจะประมาณแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เขาก็จะเปิดเที่ยงคืนถึงประมาณสักหกโมงเช้าอะไรเงี้ยนะครับ บางที่น่าจะแบบหกเอาเที่ยงคืนตอนนี้ก็เที่ยงคืนถึง ส่วนมากก็จะพีคๆหน่อยก็ประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองอะเนาะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอ้ โหร้านนี้น่ากินมาก ของทอดนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อย อ๋อเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นแบบว่า feel Chinatown อ่ะเนาะไชน่าทาวน์เยาวราชอย่างเงี้ยเนาะคนจีนเขาก็เลยแบบว่ามาเหมือนเวลาที่เราไปจะแบบคนที่คนไทยที่ไปเที่ยวแล้วก็จะมีแบบไทยทาวน์อะไรเงี้ยเนาะคนไทยก็จะไปซื้ออาหารไทยอะไรเงี้ยของคนจีนก็มาแบบว่าไชน่าทาวน์มา ซื้อของกิน อ่าประมาณนี้ ไปไปเดินต่อเดินต่อ <laughs> คนเยอะนิดนึง หกโมงเย็นหกโมงเย็นคนเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ บรรยากาศเยาวราช ไปเดี๋ยวขอเดินออกไปตรงข้างหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ นี่เดินออกมาปุ๊บก็ นี่เลยนะครับบรรยากาศของ คนแบบว่ามาเดินเที่ยวกันที่เยาวราชอุ้ยทุเรียน ไปดูทุเรียน ก็จะมีแบบเริ่มต้นที่สองร้อยนะครับ นี่ด้านนี้ก็มี น่ากินมาก ทุเรียนหมึกย่างนะครับ
ได้เลยครับดูได้สั่งได้เลย
อืม เกาลัด โอ้ทุเรียนเยอะมากเลยช่วงนี้คือขายทุเรียนกันเยอะมากเลยทุกคน สามร้อยสี่ร้อยสองร้อย ภูหนึ่งภูหนึ่งก็ประมาณสองร้อยบาท เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินเนาะ ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อทุกคนข้าวเกรียบปากหม้อ นี่อันนี้เป็นของคุณป้า อ๋อ ก็คือเป็นแบบมีเป็นแบบว่า เป็นแบบ น่าจะ น่าจะคนละร้านตอนที่เราเคยซื้อ ร้านนั้นเขาจะมีแบบว่าเป็นแบบเป็นชุดที่สามารถเอากลับไปกินบ้านได้ด้วยนะ มีร้านโอ้ตรงนี้แบบว่าเดินโล่งๆหน่อย ฝั่งด้านนู้นก็มีให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลัง นี่เลย คือถ้าใครมาแบบใครมาเที่ยวกรุงเทพใครจะมาเที่ยวเยาวราชนะมาตั้งแต่หกโมงเย็นเลยทุกคนเพราะว่าหกโมงเย็นขายของเต็มแล้วนะแล้วตอนนี้คือคนยังเดินได้แต่ถ้าคุณมาตอนประมาณ สองทุ่มนะคุณจะคุณจะไม่ได้เดินคุณจะได้ไหลเพราะว่าคนจะเยอะมาก กลอจีนะครับกลอจีเยาวราชนะครับ ทุเรียนผลไม้ห้าสิบบาท โอ้แล้วตอนนี้คือคนก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราของเดินนะ อ๋อคุณยาย อุ้ยกะลอจีก็มีสองร้านแล้วเนี่ย ใครชอบกิน มากินได้นะกะลอจีกะลอจีมันก็จะเป็น feel แบบว่าเอ่อแป้งแป้งคลุกน้ำตาลคลุกงาอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านเต้าทึง เริ่มต้นสามสิบบาทร้านทะเลแตกนะครับ โป๊ะแตกร้อยยี่สิบ นี่เยาวราชนะครับเยาวราชนะครับ ปั้นจีบใหญ่เอ้ยปั้นจีบยักษ์เยาวราช ด้านหน้าของเรา โอ้ โหตรงนี้เดี๋ยวให้ดูคนเนาะ โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เรามาดูตรงนี้ อุ้ยเรามาดูตรงนี้ โอ้เขาก็ย่างแบบเยอะมากเลยทุกคนปลาหมึก โอ้ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆนะครับ ย่างกันแบบว่าสดๆด้านหน้าก็คือด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นคนสั่งอะด้านขวาก็จะเป็นพนักงานแบบย่างกันเต็มที่เลยนะ ปลาหมึกใหญ่มากแล้วก็กองใหญ่มาก อื อ่าสุดยอดเลยอะ เยอะมาก ไป เดินต่อเดินต่อ เดี๋ยวเราเดินร้านถัดไปโอ้ยเดี๋ยวให้ดูคน
สั่งร้านนี้ได้นะจ๊ะหมึกย่างจ้า พี่ปุ้ยจ้าพี่ปุ้ยไอแม่สองหนึ่งเจ็ดแปด
โอ้มาด้านนี้เป็นอะไรเอ่ย ข้าว อ๋อ เป็นร้านข้าวนะครับก๋วยจั๊บอ้วนโภชนา อ่าก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาธรรมดาหกสิบพิเศษร้อย
ได้เลยพี่
เดินต่อ คน คนเยอะมากแล้วคนจีนเยอะมากวันนี้ โอ้น้ำผลไม้ ผลไม้ มะพร้าวมะพร้าวลูกละมะพร้าวลูกละเก้าสิบนะครับ เก้าสิบบาทอันนี้ถนนเยาวพานิช ถนนเยาวพานิชนะครับ อันนี้คือเดินแบบทะลุไปถนนทรงวาดได้นะ โอ้ของของขายเยอะมากเลยด้านเนี้ย มีอะไรบ้าง ตรงนี้มีร้านขายเสื้อด้วยโตเกียวยักษ์ โอ้ ยฝนก็เหมือนจะมาเลยอะ ฝนเหมือนฝนจะตกเลยทุกคน รองเท้า หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วในนี้ ไปดูซอยนี้เดี๋ยว เดินย้อนกลับไป คือตอนนี้ลมเริ่มแรง <laughs> กางเกงลาบูลาบู ลาบูลาบูลา ลาบู คือตอนนี้เราก็ ไปเดินเที่ยวกันหลายที่แล้วเนาะแล้วก็กินข้าวกินขนมกินอะไรกันอิ่มแล้ว <laughs> พอมาเยาวราชปุ๊บอ๋อ ไม่ไม่กินละข้าวแต่ว่าหิวน้ำอ่ะตอนนี้ เออเริ่มหิวน้ำแล้วเนี่ย อุ๊ยอันนี้ร้านอะไรเอ่ย ถนนเยาวพานิช อ๋อเต้าทึงนะครับร้านมังกรขาว อืม เชคที่ ร้านชาร้านชาทุกคน เนี่ยถนนแปลงนามนะครับทุกคนถ้าสมมติว่าใครมาด้วยฟ้านะให้ให้ออกฝั่งที่เป็นถนนแปลงนามรู้สึกจะเป็นประตูหนึ่งนะแล้วก็เดินตรงมาได้เลยนะพอตรงมาปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็ได้แล้วก็เดินย้อนกลับก็ได้นะครับหรือว่าจะเลี้ยวขวาแล้วก็เดินมาฝั่งนี้ก็ได้คือมันแบบไปซ้ายไปขวาก็ได้อะมันมีสองฝั่งถนนนะครับ แล้วคนก็เยอะมากอุ้ย ทุเรียน โอ้ทุเรียนมีแบบภาษาจีนล้วน เราเดินนะน้ำลำไยสดนะครับ อ๋อร้านขนม เนี่ยแบบว่าร้านผลไม้ ทุเรียนคือก็ มันก็มีแบบเริ่มต้นราคาถูกๆก็มีนะสองร้อยบาทสามร้อยบาทก็มีแต่แบบ ก็จำนวนอาจจะไม่ได้เยอะเนาะแล้วเขาก็แล้วแต่ปริมาณ Sweet Time เป็นร้านขนมหวานนะครับ ร้านขนมหวาน นี่ เต็มเลยทุกคนเดินช้อปปิ้งได้เลยนะ ของกินเยอะแยะมากมายเกี๊ยวซ่า อ่ามีร้านเสื้อด้วยตรงนี้ เดินยาวๆไป พาเดินดูบรรยากาศอันนี้ก็โอ้โหร้านนี้ก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวในก๋วยเตี๋ยวในเอกนะครับ คนเยอะมาก โอ้ เยอะมากเลย นี่เห็นไหมขนาดหกโมงเย็นเห็นไหมคนเต็มแล้วเนี่ย อันนี้ร้านเป็ดย่างนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างนะแล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรแล้วก็ลองแวะมาได้นะครับมาแล้วไม่กินอะไรก็มาเดินเล่นมาถ่ายรูปมาดูบรรยากาศมาแบบ ซึมซับบรรยากาศถนนเยาวราชก็ได้เนาะ เนี่ยร้านน้ำร้านอะไรก็มี โอ้ร้านน้ำปั่นนะครับ ร้านข้าวอันนี้เป็นร้านขนมปังนะครับขนมปังที่มีสอดไส้นะ อันนี้ปัจจุบันตอนนี้คือเขามีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแล้วนะครับร้านปลาหมึกเนี่ยทำไมคนมาที่นี่เขาชอบกินร้านปลาหมึกกันเนาะปลาหมึกย่าง ร้าน ร้านขนม เนี่ยเดินไปอีกนิดนึง แล้วก็ เดินไปตรงนี้นิดนึงแล้วก็ต้องข้ามฝั่งไปอีกฝั่งได้ โอ้ โอ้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  นี่ให้ดูให้ดูพี่เขาผัดก่อน ให้ดูพี่เขาผัด พี่ พี่พี่ไม่ผัดโชว์แล้วเหรอ ดูโอ้โห หูฉลามกระเพาะปลาผัดหมี่ฮ่องกงรังนกนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีเยอะแยะเลยตรงนี้สามารถที่จะมาซื้อแล้วก็มานั่งรับประทานตรงนี้ได้นี่ดูด้านหลังวิวด้านหลัง เยาวราชกรุงเทพมหานครนะครับ รังนกอย่างดีหนึ่งร้อยบาทรังนกร้อนเย็นสองร้อยหมึกเยาวราชนะครับสิบห้าบาทเริ่มต้นนะ เริ่มต้นที่สิบห้าบาททุกคน เซลเวลอีเลเวล เซลเวลอุ้ย สวยอะป้ายตรงเนี้ย ไฟสวยมาก เอาเดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้ต่อนะครับก็เขาก็จะมีแบบว่า <laughs> มีมีการแสดงแบบว่าต่างๆนานาอยู่นะครับเอาเดี๋ยวข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเนาะฝั่งนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วไปข้ามตรงนู้นไง มันมี จุดให้ข้ามอยู่ สายสองห้านะครับมีมีรถเมล์สายสองห้าผ่านด้วยนะใครอยู่ใกล้สายสองห้าก็เดินทางมาได้หรือว่าใครจะใช้ วี ไอ พี ก็ได้ <laughs> เป็นรถสามล้อนะครับ รถสามล้อและแท็กซี่เนี่ยตอนนั้นเรามานอนโรงแรมนี้กันมันจะเป็นโรงแรมแบบจีนๆหน่อย ที่แบบมานอนสองวันหนึ่งคืนอะไรเงี้ยพาทุกคนมาเที่ยว เดี๋ยวต้องสงสัยต้องพาแบบไปหานอนในกรุงเทพสักคืนเนาะว่า <laughs> คืออยู่กรุงเทพนะแต่ว่าก็ไปหาแบบ <laughs> เช่าโรงแรมแล้วก็นอน แล้วก็พาเดินเล่น ห้าสองเก้าแสมดำ เออมีสายห้าสองเก้าผ่านด้วย นี่ร้านอาหารนะครับ ตรงนี้เรามาเดินมาถึงแยกเฉลิมบุรีโอ้ตรงนี้เขาเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ เนี่ยเขาลือแล้วอะ ต้องสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย นี่ตรงนี้แยกเฉลิมบุรีเวลาที่มีเวลาที่มีงานมีอะไรเขาก็จะมาแบบอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องข้ามถนน ตรงนี้ก่อน ข้ามได้ยัง อ่ะข้ามได้ ไปเลยไปเลยเออ ข้ามได้เลย เพราะว่ารถกำลังติดข้ามได้เลย แยกเฉลิมบุรีนะโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอะ แล้วเราก็ <laughs> เดินโอ้ยนี่นี่นี่ อืม นี่ร้านนี้เป็นแบบร้านดังเนาะ เนี่ยร้านดังใช่ไหมมิชลินมีมิชลินสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้านี่มีแบบว่า ของเยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเรา ไปเดินโอ้โหทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรนะฟ้าฟ้ามืดมาก ฟ้ามืดมากฝนมาหรือเปล่าฝนจะตกหรือเปล่า อ่า แล้วคือ ยังไงอะไม่มา ไป พาเดินพาเดิน สวยมากถนนน่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ แสงไฟเนาะ นี่เห็นไหม เกาลัดเกาลัด โอ้กิโลละสามร้อย เกาลัดกิโลละสามร้อยบาท โอ้เจเออ เออเออ เจเจ เออ เออไปไปเดี๋ยวเดินต่อเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงถนนแปลงนามนะครับแล้วก็เดี๋ยวลัดไปคือจะไปแบบไปนั่งเล่นที่ห้างนะเพราะว่าตอนนี้เวลาหกโมง ใช่ฝนมันจะตกไงเนี่ยเดี๋ยวเดินเดินไปถนนแปลงนามแล้วก็เลี้ยวออกไปเลย เดี๋ยวเราแบบไปเดินดูกันว่า จะอย่างไร โอ้ สวยมากไฟสวยมาก ทุเรียนทุเรียน โอ้ทุเรียนสองร้อยแปดสิบ เนี่ยมีแบบว่าเยอะแยะเลยเริ่มต้นที่แบบ ตีไปสองร้อยบวกบวก ใครอยากกินก็แวะมา โอ้แต่ว่าฟ้ามาแล้วอะ ไส้แก้วรสเด็ด เอออันนี้ก็มีแบบว่าโอ้ยทุกร้านเลยทุกร้านคือ ขายดีหมดเพราะว่า เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ ประเทศไทยนี่คือนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากเลยนะพูดเลย อยู่อยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละภูมิภาคด้วยแล้วก็อยู่ในตัวกรุงเทพมหานครด้วยนะในกรุงเทพมหานครนี่เยอะจัดเลย กระเพาะปลา เนี่ยร้านมันจะมีแบบร้านอาหารอ๋อตรงนี้เราเดินออกไปนี่ก็เป็น I am China China Town แล้วนะ เราไป เราไปนั่งห้างไหมเพราะว่า เราน่าจะไม่ได้กินอะไรแล้วทุกคนประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าถนนพดุงด้าวนะครับ เนี่ย <laughs> ก็คือพาแบบเดินเล่นๆขำๆเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าใครจะมาก็คือมาด้วยรถไฟฟ้าวัดมังกรได้นะครับเอาประตูหนึ่งเดินผ่านถนน ผ่านทางด้านของถนนแปลงนามนะครับเราก็ เดินมาเรื่อยๆเลยมีร้านชาตามือด้วย นี่อาหารทะเล อ๋อเห็นไหม ของกินเยอะแยะแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้เนี่ยเขามีแบบโต๊ะนั่งนั่งกินด้วย ไปเดินดู ทางฝั่งนี้ ผัดหมี่ กระเพาะปลา แล้วมีแบบว่ามีร้านนวดเท้าอย่างเงี้ยโอ้ นักท่องเที่ยวใช้บริการเต็มเลย
ร้อนไหม
อืม ไปไป ไปไป เดินต่อตอนนี้อยู่ที่อุ้ยแต่ว่าถนนพดุงด้าวเขาทำดีแล้วนะเนี่ยทำถนนใหม่แน่เลยเนี่ยถนนดีเลย เดินสบายเลยเพราะว่าเหมือนแบบเขา ทำเป็นถนนคอนกรีต ในนี้ร้านอาหาร คือเราต้องรีบเดินนะทุกคนเพราะว่าเนี่ยฝนดูดิ <laughs> ข้างบนเนี่ยฝนกำลังจะมานะครับเราต้องรีบเดินไปหลบในห้างก่อนนะไม่อย่างนั้นก็เปียกนะครับ ก็เลยแบบต้องรีบๆเดินนี่มีแบบว่าร้านน้ำ ร้านกับพงกับข้าวก็เยอะ นี่เลยมาถึงที่ถนนเจริญอันนี้ถนนเจริญกรุงนะครับ ใช่ไหมอ่ะใช่ใช่ใช่ <laughs> ถนนเจริญกรุง เนี่ยเดี๋ยวเราข้ามไปนี้นี่ Chinatown I am Chinatown นี่ตรงนี้เป็นถนนเจริญกรุงถ้าเราเดินตรงไปตรงนี้ก็คือจะเป็น เอ็ม อาร์ ที นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทางนี้แทน เอา เราข้ามได้เลยใช่ไหม ฝนฝนกำลังจะมาแล้วทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามา พักผ่อนที่ I am Chinatown นี่เดินตรงไปถ้าเดินตรงไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นเอ่อ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับเดินลงไปแล้วก็ได้เลย สถานีขนส่งเอกมัยสายสี่สิบ น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ถ้าใครจะมาก็ ลองแวะมาได้เดี๋ยวเราจะไปเดินไปนั่งพักผ่อนที่ I am Chinatown กันนะครับ นี่เลยก็บรรยากาศเยาวราชวันนี้นะครับบ๊ายบาย หมอทุกคนหลังจากที่เราเดินมาเข้ามาในสตาร์บัคแป๊บเดียวฝนตกหนัก